มันหักคือว่าหั่นแหละ คันคือไปเมืองคงนี่ คันเฮามีบัตร
สบายดีท่านผู้ชม อยู่กับช่องบ่าวติ่ง ไซสมบูนเนาะ บรรยากาศยามแลงอยู่ที่ท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศบ้านนา มีควาย ทางเบื้องนั้นเพิ่นเลี้ยงควายเนาะ คือเห็นสมัยแต่กี้บ่าวติ่งตอนยังน้อย โอ้ เลี้ยงควายจังซี่แหละ
เลี้ยงงัว
เกี่ยวหญ้าให้มันบ่
เกี่ยวหญ้าให้งัว
โตนั้นมานบ่ลูกโตนั้น บ่แล้วเนาะ
มาน นี่ก็มาน
ป๊า
มานสี่โต ยังหนึ่ง สอง
ปีหนึ่งสามโต มานจักโตก็สามบ่ โตก็มานเนาะ
สี่โต
ป๊า มานสี่โต ปีหนึ่งสี่โต ปีหนึ่งจักโตลูกมันเกิด
ปีกายนี่ออกสอง ลูกโตนี้หั่น คือรถตำ
เออ
เนี่ยหมอนี่ อันลูกมัน เพราะว่าลูกมันโตหนึ่ง มันหมู่ของหมอนี่หั่นเชือกทับคอตาย
งัวเนาะพี่น้องเอ้ย
งัวพันธุ์
งัวพันธุ์บ่นี่
งัวพันธุ์เลย งัวบ่แม่น
โอ้ หูยาวเนาะ
เออ บักโด
ชื่อบักโดอีก
ชื่อบักโด อันอีน้อง อันอีดำ อีโต้น นี่ก็อีน้องคือกัน แม่ของหมอนี่
วิถีชีวิตยามแลง โอ้ บรรยากาศนี่คักสุดพี่น้องเอ้ย อยู่กับธรรมชาติเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย อยู่กับไฮ่กับนา บรรยากาศทางด้านก็เป็นท่งนา โอ้ย งามคัก บรรยากาศก็ชื่นเย็น มีความสุขนะ <laughs> มีความสุขแบบวิถีบ้านนาเนาะ
ให้หญ้ามันสามสอบแปดโตพอมื้อหนึ่ง
พ่อแววบ่ได้มานอนนำบ่เนี่ย
อ๋อ ลาวยังหยิบสิ้นให้เขา
เอา ตอนแลงเจ้าก็มานอนบ่
คันเอางัวเมือแม่นบ่ได้นอน
มื้อนี้นอนบ่มื้อนี้
คันงัวอยู่หั่นแม่นนอน
นอนบ่มื้อนี้
ສົງໄສຢູ່.
ເອີ ພໍດີແລ້ວ ຂ້ອຍຊິมาถ่ายคลิปเจ้า <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศนาลุงเฮา
หนองปลาตัวนั้นไปถ่าย
ปลาหยังแน่เลี้ยงเนี่ยลุง โอ้ ครบเลยบ่ โคกหนองนาเนาะ โคกหนองนา อันนี้คอกงัวลาว ตอนแลงเพิ่นนอนนา บางทีสิมาถ่าย มานอนนำเพิ่นบ่ โอ้ ลาวปลูกต้นกล้วย นี่งัวลาวมีแต่โตพีๆ นะ ถือพาเด้นี่นะ งัวลาว มีความสุขนะลุงลี แบบว่าอยู่กับไฮ่กับสวนกับนาเนาะ อยู่เฮือนกะวุ่นวายสมอง มานอนอยู่นานี่สบายที่สุดแหละ เนี่ย ลาวปลูกต้นกล้วย ปลูกใบเตยนำเนาะ เฮ็ดขนม อันนี้หนองลาว โคกหนองนาเนาะ อันนี้ โอ้ ลาวเลี้ยงแหนอีกวะ เลี้ยงกบบ่นี่ ปลาหลายขนาดนี้ปลานะ กบบ่หยังนี่ โอ้ แหนแดงบ่ คิดว่ากบซะดอก โอ้ ส่ำสิกินปีใหม่นี่ เลิกบ่ลุง ป๊าดโธ่ 5 เมตร
นี่แหละจูบดำนา
โอ้
ตัวนี้นี่ปลูกแหนแดงแล้วก็มันใหญ่แล้วก็เอาลงให้ปลากิน
เออ เลี้ยงบ่
เลี้ยงได้แหนแดง
ซื้อบ่หรือจั่งใด หรือว่า
ขอเอานำเสี่ยวมาปล่อย
โอ้ เพาะพันธุ์แนวนี้เลยเนาะ แหนแดง ปลามันกินแบบธรรมชาติกะคัก
เออ ปลามันกินแบบธรรมชาติ
อีหยังซั่นตัวนี้ จุลินทรีย์
เออ
ใส่หยัง เฮ็ดหยัง
ใส่บักพริก ใส่อันนี้
โอ้ ปลูกสวนบักพริก บักเผ็ด บักพาย
บักพริก
เออ คักๆๆ แบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะลุงเนาะ
เศรษฐกิจพอเพียง
บ่ต้องลงตลาดอีหยังจักอย่างเลยนะ หากินตามธรรมชาติเลยนี่ โอ้ ผักอีตู่ งามอีหลี
กำลังใหญ่
บักมี่ ใบเตยแต่ว่าลุงนะ
หญ้าปลูกให้งัว
โอ้ หญ้าหยังเอิ้น หญ้าแพด
บ่แล้ว หญ้า มันหญ้าแนวพันธุ์นี่ หญ้าปลูกให้งัว โอ้ หญ้าหยังเขาเอิ้นหญ้าฝรั่ง ฝ ຫຍ້າ ແປວ່າມັนມີຈັກແຫຼະ ເຮົາປັ່ນລົງໃຫ້ປາກິນກໍໄດ້ ຫຼືວ່າຕັດລົງໃຫ້ປາກິນກໍໄດ້.
ຊື້ບໍ່?
ໄປປູກແຕ່ເຫິງພຸ້ນ.
โอ้ นี่เนาะ โอ้ ข้อยคิดว่าใบเตย บ่แม่นเนาะ
บ่ ปลูกหญ้า ปลูกให้งัวนี่แหละ
หญ้าอันนี้แบบอันนั้น
หญ้าพันธุ์
แบบทางเหนือเนาะ ทางเหนือเขาเจ้าเกี่ยวให้งัวนะ งัวพันธุ์ งัวชน
งัวหยัง ปลูกฮอบเพิ่นนะ
พื้นที่กว้างขวางพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดเลย เศรษฐีเลยนี่ <laughs> เศรษฐีบ้านนาเนาะ ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนาบ่าวติ่งเบิ่งนั้นเนาะ นาบ่าวติ่งได้เบิ่งนั้น เดี๋ยวจักหน่อยเฮาย่างเลาะแล้วก็ย่างกลับคืนเบิ่ง และทางข้างนี่ก็สิเป็นฮ่องไผ่เนาะนี่ อันนี้คือจิบนี่ ยามน้ำขึ้นนี่ปลา อู้ย หลาย มื้อนั้นบ่าวติ่งมาถ่ายนี่ บ่เห็นปลาจักโตซ้ำ เพราะว่าปลายังบ่ทันได้ขึ้น นี่เนาะ เพิ่นจะเอาตาหน่างอ้อมจังซี่ เวลาน้ำขึ้นน้ำมันไหลแล้วก็เอาจิบลง ปลาออกไปทางใดบ่ได้เลยนะ อันนี้ถือว่าเพิ่นเฮ็ดมาตรฐานที่สุดแล้ว เสาบักใหญ่มันเนาะ จิบ โอ้ย ทางข้างก็เป็นฮ่องไผ่เพิ่น ปะ เดี๋ยวออกไปจอบเบิ่งนาเฮาก่อน บ่ได้ออกมาจอบเบิ่งนาโดนนะ ตั้งแต่มื้อมาพุ้นนะ มาแต่ละเทื่อบ่เคยดำนานำเขาจักเทื่อนะ มีแต่เขาเจ้าดำนาเรียบร้อย <laughs> บ่าวติ่งจั่งมา <laughs> คักนะ นี่ โอ้ พื้นที่ลาวหลายดีเลย พื้นที่ลุงลีนี่ อันนี้กกมะขามเนาะ ขามส้มบ่ ขามหวาน ข้าวก็งามงามเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ละไข่จังได๋ โอ้ ข้าวพิลึกอีหลี ฝนก็ตกเด้ อันนี้จิบเพิ่นนี่ จิบลุงลีตัวนี้นะ <laughs> เฮ็ดบ่ทันแล้วซ้ำ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย เด้ นาเฮากับนาลุงใกล้กันเนาะ นาแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย บ่แม่นนาเฮาดอก เป็นเถียงนาใหญ่ คัก ออกมานอนนาก็คักเสิด โอ้ อันนี้ข้าวลุงลีนี่ ข้าวป้าแววลุงลี งาม ตัวนั้นนาป้าดวงเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตบ้านนา บรรยากาศยามแลง บ่าวติ่งพามาเลาะชมเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ตอนยังน้อยเลี้ยงควายได้ ตอนยังน้อยนี่ ตอนยังน้อยนี่ คันแทนาจังซี่หั่น บ่ได้มีหญ้าหลายปานนี้เด้ เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้เลี้ยงควายแล้ว หญ้าหลายเนาะ บ่าวติ่งก็บ่ได้เลี้ยงละ หญ้าหลายกว่าเก่า คันเป็นสมัยตะกี้นี่ไปเห็นอันนี้ โอ้ ออนซอนเลยแหละ ควายนี่ตุ้ยเป็นตุ้ยแหละ นี่ อันนี้ก็เถียงนาเฮาเนาะ ไป ย่างเข้าไปเบิ่งเถียงนาบ่าวติ่ง มีทางหน้ามีต้นมะขาม ต้นมะขาม มื้อนั้นมานะมดเต็มเลย อนุญาตเด้อ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเด้อ นี่ กว้างขวางทางหน้าทางเทิง เสร็จ ฝนตกห่ำบาดนี้ เรียบร้อยเลย หลายมื้อเนาะ สิพามานอนนาเบิ่ง ตื่นขึ้นมานี่ตะเว็นขึ้นได้นี่ ปู๊ วิวโคตรงามเลยแหละ โคตรสวยเลย นี่คือบรรยากาศทุ่งนาเนาะ มีสองห้องพี่น้องเอ้ย หม่องนี้ก็สิเป็นบ่อนแต่งอยู่ครัวกิน ช่วงนี้ก็บ่ได้มานอนเนาะ เพราะว่าดำนาแล้วเลยเด้ ดำนาแล้ว แล้วก็ไปนอนบ้าน เพราะว่าทางป้าเพิ่นก็เฮ็ดไฮ่เฮ็ดมันแหน่เนาะ ช่วงนี้ก็สะเกถือพาแหน่ ก็เลยบ่ได้มานอน โอ้ย คันฝนตกหนักๆ นี่ ชวนลุงมานอนนี่คักเด้นี่ หาไต่กบไต่เขียดแถวนี้ โอ้ย หลายคือหยังแถว ทางนั้นก็แม่นเบิดเนาะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา เถียงนาเขาเจ้า โอ้ เป็นตาม่วนเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเนาะ วิถีชีวิตบ้านนา อยู่บ้านนอกนี่ก็มีความสุขแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่าบ้านนอกกับในเมืองนี่ บ่าวติ่งนี่อยากเลือกบ้านนอกหลายกว่าเด้ คือบ้านนอกนี่จะมีความสุขแบบเฮาเห็นทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่นะ เฮาก็สิมีความสุขเนาะ ในเมืองก็มีความสุขอยู่ แต่ว่ามันก็สะดวกสบาย มันจะสบายกายเนาะ บัดอยู่ในเมืองหั้นนะ แต่บ่สบายจิตใจนะ <laughs> แต่ถ้าว่าอยู่บ้านนอกนี่ เฮาสบายจิตใจ แต่จะทุกข์กายนะ มันก็ดีไปอีกแบบเนาะ ทุกข์กายก็คือเฮาเฮ็ดเวียก เฮ็ดงาน ออกแฮงงานหนักนะ ดิ้นรน ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเด้ คือนาจั่งซี้นะ ต้องได้เฮ็ดทุกปี ไป ลงก่อน เอ้า ก่อนสิลงไปก็พาเบิ่งบรรยากาศก้องกะลางเถียงก่อน อันนี้ก็คือก้องกะลางเถียง อันนี้น้ำนี่ น้ำบาดาลเด้นี่ น้ำบาดาล ยุ่มได้เด้นี่ เคยเห็นบ่ นี่ น้ำออกเสย <laughs> สบาย แต่ละเถียงมีเบิดแนวนี้ โอ้ย ข้าวบ่นี่ความงาม โคตรงามเลยข้าวบ่นี่ หยังปะ โอ้ย เข้าก่อน เข้าก่อน อ๋อ พี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้ว ว่าสิเมือ เมือบ่ได้เลย มาลีอยู่เถียงนาป้าแวว ฮะ ไสเบิ่ง โอ้ ไป ไป พาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศเถียงนาลุงลีนี่ โอ้ คักแท้ โอ้ อยากมืดเนาะ มืดหน่อยนึง ใส่ไฟได้บ่
ไฟเอาออกมา
โอ้ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ สาดก็เฮ็ดเองบ่นี่ เอาหยังนี่
สาดเฮ็ดเอง อันเอาซองกาแฟนี่
<laughs> โอ้ เอาซองกาแฟเฮ็ดเลย
เอาซองกาแฟเฮ็ดสาด
โอ้ แน่นหนาดีเนาะ ผู้ใดสินอนนี่ เอ้ บ่อนนอนเพิ่น โอ้ คักคักคัก ทางนี้ก็สิเป็นครัวไฟเนาะ เบิ่ง มาเบิ่งครัวไฟก่อน ครัวไฟ เสียดายมันอยากมืดหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย คักเด้อ เถียงนาลุงลีนี่ นอนนาสบาย
เฮ็ดเอง
เออ สาดก็เฮ็ดเองอีก
สาดเฮ็ดเองเลย ซองกาแฟ
เออ
ซองกาแฟเฮ็ดสาด
ปา เบิดจักซองนี่ลุงนี่
โอ้ย มันบ่ให้จักเป็นพันซอง
คักเนาะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน เอาซองกาแฟมาเฮ็ดสาดคัก นุ่มเนาะ นุ่มดีเด้
นี่ก็กำลังเก็บมาเฮ็ด
ฝนก็ตก
เออ ชุ่มเย็น ชุ่มเย็น
ไป ลงออกไปชมบรรยากาศอยู่นอกพุ้น
เอ้ย ป้าหาบขี้งัวลงให้ป้ากิน เดี๋ยวค่อยถ่าย
วิถีชีวิตอยู่แบบนี้ก็มีความสุขเลยพี่น้อง อยู่แบบ โอ้ยเนาะ บ่าวติ่งมักบรรยากาศแนวนี้แหละ เย็นๆ แนวนี้ คนป้าแววก็หาบขี้งัวลงหนองเกือปลา ทางนั้นก็นาป้าดวงเนาะ นาป้าดวงนี่ ม่วนแหละเนี่ย เด้ ขี้ไฟเพิ่นเนาะ บ่อนนี้ก็แต่งกินเด้ เถียงอันน่ะ ลาวลุ่มเฮา เถียงลาวลุ่มเฮานี่ เบิ่งจั่งหนึ่งนี่ คันไผบ่ได้บ่ฮู้นี่ คิดว่าเฮือนเด้นี่ แต่บ่แม่นเฮือนเด้นี่ เถียงพี่น้อง ซานเนาะ บ่คือเถียงแถวอันนั้นเนาะ แถวทางเหนือนะ เขาจะเฮ็ดแบบชั่วคราวเนาะ แต่ว่าอยู่นี่เฮ็ดถาวรเลยเด้ <laughs> มานอนก็ได้เลยนะ สบายเลย บรรยากาศแบบย้อนยุค บรรยากาศย้อนยุคแบบบ่มีไฟฟ้าเลยนะ
อันนั้น คันแน่ว่าโตขึ้นภูโลด อันพระใหญ่อัน โอ้ย พระปราสาทเขางาม
นี่บ่
ภูหินแตกนาแพง โอ้ เขาเฮ็ดงามดีเด้เดี๋ยว
โอ้ ภูนาปงนั่นบ่
ภูนาแพง กับภูนาปงนี่มันพระใหญ่
เออ
เขาขี่รถไปจอดอยู่แล้ว เขาย่าง ส่วนหลายแล้วเขาไปโฮงหมอหลักเก้า เพราะว่าค่ายามันบ่แพง ค่าแพทย์บ่มี มีแต่ค่ายา ก็ได้คือกัน เขาก็โอนคือกัน มันหักคือว่าหั่นแหละ คันคือไปเมืองคงนี่ คันเฮามีบัตร บ่ได้เสียค่าหืดค่ายา เฮาไปกวด เฮาบ่ได้เสียอะไรอย่างนี้